คิดแต่รายแหว่งเอยรายวัง แม่ดอกลั่นทมแม่น้องทัด อยากรู้โคราชให้น้องถามเป็นคนเคยขามา
สวัสดีค่ะ ขอเชิญทุกท่านรับชมคลิปวิดีโอประวัติศาสตร์ท้องถิ่นโคราชบ้านเอ๋ง มีความเป็นมาอย่างไรนั้นเราไปรับชมกันเลยจ้า
สวัสดีจ้า หนูชื่อเอ๋ง อีอีอีไม่ใช่ใช่หนูชื่อ นางน้อย เด็กโคราชบ้านเอ๋ง วันนี้หนูจะพาเพื่อนๆ ไปย้อนเวลาดูเมืองโคราชในอดีตกัน ซึ่งเมืองของเรามีอายุมากกว่า 300 ปีเลยทีเดียว พร้อมแล้วไปกันเลย
จุดกำเนิดเมืองโคราชเมื่อหลายร้อยปีก่อน ตอนที่พระนารายณ์มหาราชยังครองเมือง กรุงศรีอยุธยา ท่านได้ให้สร้างเมืองโคราชขึ้นมานะจ๊ะ เพื่อให้เป็นด่านหน้าป้องกันศัตรูและดูแลภาคอีสาน เมืองโคราชเลยกลายเป็นเมืองสำคัญตั้งแต่นั้นเลย ในสมัยก่อนเมืองโคราชของเรามีกำแพงเมืองล้อมรอบตัวเมืองมีประตูชุมพลที่ใหญ่โตไว้คอยป้องกันเมืองจากข้าศึก และปัจจุบันยังมีให้เห็นอยู่นะจ๊ะ ใครไปเที่ยวโคราช ลองแวะไปดูสิ นอกจากนี้เรายังมีวีรสตรีหญิงกล้าแห่งเมืองโคราชที่มีนามว่าท้าวสุรนารี หรือที่เรารู้จักกันในนามว่าย่าโม ซึ่งถือว่าเป็นฮีโร่ในใจของคนโคราชเลยทีเดียว วิถีชีวิตชาวโคราชสมัยก่อนจะทำไร่ทำนา ใช้เกวียนในการบรรทุกผลผลิตมาขายในตลาด เด็กๆ จะมีการละเล่นของเล่นพื้นบ้าน อาทิ เช่น หมากก้านกล้วย หมากเก็บโยนลูกช่วง เป็นต้น และโคราชของเราในวันนี้ถือว่าเป็นเมืองใหญ่ และมีความเจริญรุ่งเรืองในหลายๆ ด้านเช่น มีห้างสรรพสินค้า มีถนนหนทางที่สะดวกสบาย มีรถไฟฟ้าที่ก็กำลังจะเกิดขึ้น แต่ถึงอย่างไรก็ตาม โคราชก็ยังมีความเป็นไทย มีขนบธรรมเนียม ประเพณีและวัฒนธรรมที่ทรงคุณค่าแก่การรักษา เห็นไหมคะว่าโคราชบ้านเอ๋ง มีเรื่องราวมากมายที่น่าภูมิใจ หนูรักบ้านของหนู พวกเราอย่าลืมมาช่วยกันอนุรักษ์และเล่าเรื่องราวโคราชให้คนรุ่นหลังได้ฟังกันนะจ๊ะ
โคราชบ้านเอ๋ง รากเหง้าของเฮา
อำนวยการผลิตโดยนางจันจิราวาปีทะ และจัดทำโดย 1. นายสุภมิตรวรศรีหะ 2. นางสาวจริญญา ลีลาน้อย 3. นายสุรเชษฐ์คำทองเขียว โรงเรียนบ้านหนองโพธิ์เพชรพิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นครราชสีมา เขต 2 สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครราชสีมา ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ